ถ้าบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ
ป๊าดคนบักหลาย
เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอ้าย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาฮ้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางไลฟ์สดนำกันละกันนะคะเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ทางศรีสะเกษทุกคนก็แล้วกันค่ะ ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอ้าย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาฮ้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแร รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก ขอบคุณค่ะ
นี่แหละ มาก่อนหมู่สิได้เปรียบ
แบบไหน
เออพี่น้องมาก่อนหมู่พี่น้องได้เปรียบเด้
เออ
เออ <laughs> ได้ฟังหลายๆเพลง
ผู้ชายคนแรก
ผู้ชายคนแรก
อีกอีกเพลงหนึ่งฟังแล้วคือหอดไหม
ขึ้นหอดยังพอหยุด
ขอน้ำตาอีหลาหน่อยนะอยากฟังยังสั่น
นี่อยากจำได้แล้วเนาะ
เออเดี๋ยวเออ พากันเฮ็ดบุญไปเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
เออพี่น้องเฮ็ดบุญแล้วจังมาเด้อ
เอาจากลาหายันมันไม่หมองนั่ง
เออ
เฝ้าไปจองหมองนั่งก่อน
เดี๋ยวนี้ผมยางออกไปปกติผมสิบ่ไปอยู่เดี๋ยวผมไปจอบเบิ่งอยู่หน้าเวทีไปยืนอยู่ข้างสอหอยืนท่าน
ครับ ครับผม
กับทางคณะกรรมการป๊าดพี่น้องมาแต่ใส่กระดักกระ
พี่น้องมาหลาย
เดี๋ยวนี้สถานที่มองนี้นะคิดว่าจะได้ขยายสังกะสีอีก
ครับ
เออ อ๋อพร้อมแล้วติ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมโอเคครับ
อ๋อพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคค่
นะครับ
อ่ะ
ะ
โอเค
เอา เออเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไว้สมีสักวันมาสถานนี้ก็ได้ <laughs> อ่าตอนนี้นะครับท่านประธานเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับทางทีมงานของท่านผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปแล้วพี่น้องอีหลาเขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผู้นำจะมาเปิดงานแล้วเนาะ เดี๋ยวฟังผู้นำกล่าวจักหน่อยพี่น้องเพราะเวลาเขาบ่ทันครบนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งคนแหมป๊าดพี่ อันนี้ยังไม่ได้แสดงนะครับเนี่ย แต่ก็ข้างนอกยังเหลืออีกบอกหลาย มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มาทำบุญ วันนี้นะครับก็ ขอความร่วมมือนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับคณะกรรมการ จัดงานของเรา ระดับตำบลที่ขึ้นมา อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อยืนยันในความปลอดภัย ของพวกเราวันนี้มีทั้งเจ้าหน้าที่ และก็ผู้ปกครองท้องที่ผู้ปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน ก็ขอเรียนเชิญนะฮะ ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเลยนะทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับขอเรียนเชิญครับบนเวที แล้วก็ผู้ปกครองท้องถิ่น นายกและก็สมาชิก นะครับทุกท่าน เราเป็นคณะกรรมการ จัดงานระดับตำบล นะครับก็ขอ ยืนยันว่าพวกเราจะ ดูแลพี่น้อง ให้อยู่ในความปลอดภัยที่สุด และก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็สารวัตรทหาร นะครับมาวันนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจขุขันธ์ของเรา มาทั้งหมดเลยนะฮะเหลือแต่เสาธง
ก็ว่าดีแท้
มาเยอะแยะเลย นะครับ
มาหมดเลยเหลือแต่เสาธงมาสั่น
ตอนเหลือเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนที่ อยู่เวร นะครับ ก็ณโอกาสนี้
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
พี่
อะไร
หนูเบลอร์หนูกินยา
เบอร์ทำไมอ่ะ
ขอเชิญนะฮะท่านผู้ใหญ่ ครับ ด้าน ซ้ายมือฮะประตูเข้า ขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็วันนี้ชมกันยันสว่าง นะครับเพราะว่า ได้ทำสัญญาอย่างนี้
ตลอดเลย เอาทำไมไม่ไก่นอนไม่ไก่ลาเหรอวันนี้ ไม่สบาย อ๋อ นางเอกไก่กฤษณาลาแล้ว
เพื่อดูแลความ ปลอดภัย
เดี๋ยว
ลำดับต่อไป
โอเค งูโอ้ย ใช่หรอ อยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ
ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
องค์การบริหารส่วนตำบล ที่ได้ ประชุมกันแล้ว
เอ้าพี่น้องผ้ายางเลาะแล้วเวลาเขากะใกล้สิครบแล้วเอกจะเข้าเต็นท์ไปแต่งตัวก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำผมก่อนแต่งหน้าเสร็จแล้ว มื้อนี้แต่งหน้าแล้วก็เลยอัน
ก็
แต่งหน้าบ่ได้แต่งหน้าเร็วเด้อมื้อนี้แต่ว่าพอดีว่าเพิ่นให้ทางวัดเพิ่นให้อัน
เราไม่ประมาทมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็สารวัตรทหาร
ทำบุญก่อนก็เลย
วันนี้สารวัตรทหารก็ประมาณสามสิบกว่านาย
มีเวลาได้ไปถ่ายคลิปอีหลานะครับก็ ยังไงก็เอกลงไปหลายคลิปแล้วเอกลงไปประมาณสองคลิปสามคลิปแล้ววันนี้นะครับฝากไปเบิ่งย้อนหลังแล้วกลับไปเบิ่ง
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ อพปร ของเรายี่สิบนาย
ให้แน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัตรลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
นะครับ ประมาณร้อยกว่านาย ทั้งหมดนะครับที่รักษาความปลอดภัยให้พวกเราพี่น้อง
เวลาอาจจะบ่ตรงกับอีหลาปานใดเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแต่ว่าก็จะพยายามหาเวลา
ที่มาชม
ให้ตรงแล้วก็จะไปถ่ายคลิปนะครับ
หมอลำในคืนนี้
หลายๆคลิปหลายๆบรรยากาศกะพี่น้องเข้าไปเบิ่งในอ่า
ก็ลำดับต่อไป นะครับ
ในคลิปอ่า
ผมก็จะได้
ที่ลงไปนั่นละว่าใจสอยังเว้า
เชิญ นะครับ
ลิ้นของแขวอยู่
ผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นได้พบปะกับพี่น้อง
โอเคครับคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนนะครับวันนี้เขาเรียนอยู่ที่
นะครับ
ศรีสะเกษพี่น้องมาให้กำลังใจหลายแห่งนะครับพอกันอยู่คูขันเดอร์มื้อนี้เด้อมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบ๊ายบาย
ก็ ให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเชิญ